สำหรับคนที่รักสัตว์นะคะ การที่ได้เล่นหรือว่าคลุกคลีกับสัตว์เลี้ยงที่ตนชื่นชอบ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความสุขและก็ความเพลิดเพลินอย่างหนึ่งค่ะ จากร้อยสู่ล้านวันนี้เลยจะพาไปรู้จักกับธุรกิจคาเฟ่สุนัขพันธุ์ไซบีเรียน ที่เกิดจากความต้องการของเจ้าของที่จะแบ่งปันให้คนทั่วไป ได้รู้จักสุนัขพันธุ์นี้มากขึ้น ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
จากฟาร์มนำเข้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สุนัขสายพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้มาถึง 13 ปี ทำให้คุณโชติรสรัตนพีรพงศ์เจ้าของฟาร์มเนเวอร์แลนด์ได้ทำความรู้จักนิสัยใจคอและการเลี้ยงดูสุนัขพันธุ์นี้เป็นอย่างดี ชี้ว่าสุนัขพันธุ์นี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคน แต่เหมาะสำหรับคนที่เอาใจใส่และดูแล คอยสังเกตพฤติกรรมการปรับตัวเมื่อนำเข้ามาเลี้ยงในเมืองร้อน กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดธุรกิจคาเฟ่สุนัข และเปิดโอกาสให้คนทั่วไปได้เข้าชม
ที่เปิดสาเหตุที่เปิดเป็นร้านอาหารที่อยู่ในฟาร์มเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากความรู้สึกของเรา เราอยู่กับเขามาเนี่ยเรามีความสุขแล้วก็เช้ามาเรานั่งกินกาแฟ มองออกมาตรงนี้คือ pantry ของพี่จริงๆแล้วมันคือบ้านของพี่แล้วก็เป็น pantry เราก็นั่งทานอาหารทานกาแฟอะไรอยู่ตรงนี้มองมาแล้วก็มีความสุขแล้วก็อยากแบ่งปันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรง่ายๆที่คิดขึ้นมาอย่างนี้แหละแต่ว่าโดยหลักการเนี่ยอยากให้ทุกคนได้เข้ามาเพื่อศึกษาอย่างแท้จริงว่ามาสัมผัสว่าพันธุ์นี้มันเป็นยังไงนะคะนิสัยส่วนตัวเป็นยังไงการดูแลในเมืองร้อนชื้นอย่างเราเนี่ยจะต้องทำยังไง
ไซบีเรียนฮัสกี้มีต้นกำเนิดจากเมืองหนาวอย่างประเทศรัสเซียจึงมีขนสองชั้นฟูแน่น ดังนั้นคุณปอชี้ว่าโรคที่อาจเกิดกับสุนัขพันธุ์นี้ได้คือ heat stroke จึงต้องคอยสังเกตอาการ ปัจจุบันในฟาร์มเลี้ยงกว่า 30 ตัว ก่อนเข้าชมจึงต้องสร้างสุขอนามัยทั้งการล้างมือและสวมถุงครอบเท้า รวมถึงข้อปฏิบัติในการเล่นกับเขาอย่างถูกต้อง อย่างตัวนี้คือเจ้ามอสโกที่นำเข้าจากรัสเซียรูปร่างลักษณะสวยงาม เป็นอีกหนึ่งดาวเด่นที่ลูกค้านิยมมาขอถ่ายเซลฟี่ด้วยเสมอ
มันเริ่มจากสิ่งที่เราต้องการอะแค่เนี้ยและอย่างร้านอาหารเนี่ยก็เช่นกันก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นธุรกิจหรืออะไรคิดแค่ว่าแก้เหงา เรามีหมาเรามีความสุขเราแบ่งปันเราจะได้มีคนมานั่งคุยกับเราวันสัก 2-3 โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยคนที่อยากเลี้ยงนะคะก็มาถามเราว่าพี่นี่มันเป็นยังไงแล้วถ้าหนูจะเลี้ยงมันจะยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆคิดแค่นั้นเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย เหมือนกับตอบรับเสียงตอบรับแบบดีมากจนกระทั่งเราบางทีเราแรกๆเราปรับตัวไม่ทันด้วยซ้ำนะคะ
รู้จักเพื่อนเคยมาค่ะ อืมใช่ แล้วก็ search ในเน็ต อะไรอย่างงี้เพื่อนก็บอกว่าหมาน่ารักมากอะไรอย่างงี้ค่ะอยากให้เรามาอะไรเงี้ยเออเพราะเราก็แบบชอบหมาเหมือนกัน
ก็ที่นี่ก็จะเป็นแบบไซบีเรียนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ชอบอยู่แล้ว
คือมันมีเยอะด้วยแหละเนาะคือบางทีเราอาจจะเห็นแค่แบบตัวสองตัวตามบ้านหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าทีนี้คือเขามีเป็นสิบสิบตัวค่ะมันดูแบบน่ารักน่ามา
กลุ่มลูกค้าที่แวะเวียนเข้ามาอย่างคึกคักตลอด 2 รอบในแต่ละวัน มีทั้งชาวไทยและต่างชาติ โดยคุณปอจัดระบบด้วยการเริ่มต้นให้ลูกค้าลงทะเบียนและกรอกข้อมูล ก่อนเข้ามานั่งรอภายในคาเฟ่ ซึ่งค่าเข้าชมจะรวมบริการขนมและเครื่องดื่มไว้แล้ว เมื่อถึงเวลาจึงจัดให้ได้เข้าชมบริเวณสนาม ซึ่งมีพื้นที่ทั้งคนและสุนัข ได้ผ่อนคลายและสนุกสนานไปร่วมกัน โดยคุณปอเผยว่าสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้คือความสุข มองว่าการเลี้ยงสุนัขเช่นการเลี้ยงลูกที่แม้อาจมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามา ก็พร้อมจะแก้ปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้
พวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพี่ มันก็ต้องอยู่ไปอย่างเงี้ย ส่วนร้านนี้เราก็เปิดเพื่อให้คนได้เข้ามาชมกันแล้วก็เป็นบ้านพี่อยู่ด้วย ถ้าเกิดวันใดถ้าเกิดไม่ได้รับความนิยมมันเราก็ยังต้องเป็นอยู่อย่างนี้อยู่เหมือนเดิมแบบไม่ใช่ว่าเอ๊ะถึงวันที่ไม่ ได้รับความนิยมแล้วหมาเราก็ต้อง โละออกไปโละออกไปมันก็ไม่ใช่เราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเราอยู่ตรงนี้ใครอยากมีความสุขมาแบ่งปันกับเรา
ในหลายธุรกิจที่เริ่มต้นจากความไม่คาดหวังถึงการเติบโตหรือผลกำไรที่งดงาม หากแต่เริ่มทำจากความสุขและมองเป็นอีกหนึ่งกำไรของชีวิต ซึ่งสุดท้ายกลับได้ผลตอบรับที่ดี เพราะสามารถส่งต่อความสุขนี้ให้กับลูกค้าที่แวะเวียนมาได้เช่นกัน จตุพร อัธโยโคถ่ายภาพ วรุณวรรณวราสิน True4U รายงาน